เรียนรู้ เรื่องวิ ช่างคิดและช่างสังเกต เรียนรู้ด้วยความเข้าใจ เรียนรู้ด้วยความตั้งใจ บนโลกใบนี้ ที่สวยงาม
รายการเรียนรู้เรื่องวิทย์ช่างคิดช่างสังเกตโดยอพวช
พี่ตั้ม
หืม
อันนี้อะไรอ่ะหินวิเศษติดไฟได้
เจ้าหนูจำไม่เริ่มทำงานแล้วครับ
หินอ๋อถ่านหิน
ถ่านหิน
อืม
มีด้วยเหรอครับเคยเห็นแต่ ถ่านไม้แล้วถ่านถ่านหินเป็นไงอ่ะ
ถ่านหินที่ติดไฟได้ด้วยนะพี่เคยอ่านเจอน่าจะเป็นถ่านหินลิกไนท์อ่ะ
อืมแล้วพี่ตั้มอืมพี่ตั้มรู้แล้วมันอยู่ที่ไหนอะ
อยู่ที่
มันคือ
เหมืองแม่เมาะเหมืองแม่เมาะเนี่ยนะเป็นเหมืองระดับประเทศเลยนะใหญ่มากๆเลยอะ
โอ้
นี่
เฮ้ยนั้นถ้าพี่ตั้มรู้พี่ตั้มพาไปหน่อยได้ปะล่ะ
เอาละสิครับในตั้มพี่ใหญ่ของเราไปจุดประกายความสนใจให้น้องเอ๋ยซะแล้วทีนี้ก็คงจะปฏิเสธไม่ได้ละสิครับ วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตจะพาเราไปเหมืองแม่เมาะเหมืองถ่านหินลิกไนท์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย เพื่อไปดูกันนะครับว่าหินวิเศษที่ติดไฟได้เนี่ยมันมีประโยชน์ยังไงบ้างนั่นน่ะสิไอ้เรื่องมีประโยชน์ยังไงบ้างเนี่ยนะครับพี่กิติกิจผู้ใหญ่ใจดีที่เป็นหัวหน้าพิพิธภัณฑ์ถ่านหินลิกไนท์เขาจะมาเล่าให้ฟังกันแล้วครับ
ถ่านหินที่แม่เมาะนะครับเป็นถ่านหินลิกไนท์ ซึ่งเป็นถ่านหินประเภทหนึ่ง ที่จัดอยู่ในประเภทเชื้อเพลิง ที่สะสมตะกอน
แล้วก็ที่แม่เมาะเนี่ยครับเขานำเอาถ่านหินลิกไนท์ไปใช้ในกระบวนการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยการนำถ่านหินที่ขุดจากในบ่อเหมืองส่งเข้าไปที่โรงไฟฟ้าเพื่อไปเข้าเครื่องโม่ให้ถ่านหินนั้นมีขนาดเล็กเท่ากับแป้งฝุ่นที่ทาตัวครับแล้วก็นำเอาถ่านหินนี้ไปเป็นเชื้อเพลิงในการเผาเพื่อต้มน้ำให้เดือดแล้วก็นำไอน้ำที่ได้จากการต้มน้ำนี่แหละไปหมุนกังหันซึ่งแกนของกังหันนั้นนะครับจะผูกติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแล้วก็จะผลิตกระแสไฟฟ้าออกมาส่งไปให้กับสายส่งแรงสูงเพื่อนำจ่ายไปสู่ไฟฟ้าภูมิภาคหรือไฟฟ้านครหลวงต่อไป อย่าเพิ่งไปไหนช่วงหน้าเราจะพาไปดูพิพิธภัณฑ์ถ่านหินลิกไนท์ที่มีอยู่แห่งเดียวในโลก
ช่างคิด ช่างสังเกต
ในตั้มก็เลยพาเก็ตกับเอ๋ยไปดูเหมืองถ่านหินลิกไนท์ที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปาง ซึ่งอยู่ห่างจากกรุงเทพประมาณ หกร้อยสิบห้า กิโลเมตร ใช้เวลาเดินทางประมาณ เจ็ด ชั่วโมง พอเลยตัวเมืองลำปางไปก็เลี้ยวขวาไปตามถนนสายลำปางเด่นชัย ถึงหลักกิโลเมตรที่ สิบ ให้เลี้ยวซ้ายอีกที เบ็ดเสร็จครึ่งชั่วโมงก็ถึงเหมืองแม่เมาะพอดิบพอดีนะครับ
และดึงอ๋อ
โอ้
อุ้ยสวยจังเลยอ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โหโอ้
ห้องนี้เป็นห้องแรกนะครับ เป็นห้องโถงกลาง ด้านบนเราจะมี แผนที่ดวงดาว การวางดวงดาวของเราเนี่ยวางตามแผนที่ดวงดาวเลย
อ๋อ ที่แท้ก็ตื่นเต้นแผนที่ดวงดาวจำลองนี่เอง อุ้ยมีดาวตกด้วย แล้วพี่กิติกิจก็พาเด็กๆเข้าไปในพิพิธภัณฑ์ เพื่อไปดูการเกิดของถ่านหินบนโลกของเรากันก่อน
ที่เห็นเหลืองๆเนี่ยก็คือการวางตัวของของของถ่านในแอ่งแม่เมาะนะครับ เราจะวางตัวเป็นรูปเรือถ่านหินในโลกก็จะประกอบด้วยถ่านหินสี่ประเภทด้วยกันนะครับ
ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วนะครับว่าถ่านหินหรือหินที่เป็นถ่านนั่นเอง เอ๊ะ แล้วมีหินอะไรบ้างเหรอที่เป็นถ่าน เนี่ยเลยเราก็ต้องมารู้จักกันก่อน ว่าหินมีกี่ชนิดนะครับ หินแบ่งออกได้เป็น สาม ชนิดตามสภาพการเกิดคือหินอัคนี หินตะกอน และหินแปร ชนิดแรกคือหินอัคนีเกิดจากหินหนืดที่อยู่ใต้เปลือกโลก แทรกดันขึ้นมา แล้วตกผลึกเป็นแร่ต่างๆ จากนั้นก็เย็นตัวลงจับตัวแน่นเป็นหินที่ผิวโลก ชนิดที่สองก็คือหินชั้นหรือหินตะกอนเกิดจากการทับถมและสะสมตัวของตะกอนต่างๆ เช่นเศษหิน แร่กรวดทราย ดินที่ผุพังหรือว่าสึกกร่อน ถูกชะละลายมาจากหินเดิมนะครับ โดยตัวการธรรมชาตินั้นก็คือธารน้ำ ลม ธารน้ำแข็ง หรือว่าคลื่นในทะเล พัดพาไปทับถมแล้วก็แข็งตัวเป็นหินในแอ่งสะสมตัว และชนิดที่สามนี่ก็คือหินแปร เกิดจากการแปรสภาพโดยการกระทำของความร้อน ความดัน และปฏิกิริยาทางเคมีทำให้เนื้อหินแร่ประกอบของหินและโครงสร้างนั้นเปลี่ยนไปจากเดิมครับ การแปรสภาพของหินนั้นจะอยู่ในสถานะของของแข็ง คราวนี้เราก็รู้แล้วนะครับว่าถ่านหินนั้นอ่ะมันก็เป็นหินชนิดหนึ่งนั่นแหละ ในตระกูลของหินชั้น หรือว่าหินตะกอนนั่นเองถ่านหินลิกไนท์เนี่ยเป็นส่วนที่หลงเหลือของพืชในอดีตที่เกิดแล้วก็ตายสะสมตัวในสภาพภูมิประเทศแถบที่ลุ่มน้ำขังทะเลสาบและพรุ พรุก็คือที่ลุ่มน้ำขังตลอดปี การสะสมตัวของซากพืชซึ่งอาจจะมีตะกอนขนาดละเอียดเกิดร่วมด้วยและระยะเวลาในการเกิดถ่านหินนั้นนานนับล้านล้านปีทำให้ซากพืชถูกฝังตัวแปรเปลี่ยนสภาพไปเป็นพีทและก็เป็นถ่านหินชนิดต่างๆซึ่งปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นก็ประกอบไปด้วยอุณหภูมิและความดันครับ แต่เจ้าถ่านหินเนี่ยมันก็ยังแยกย่อยออกไปเป็นสี่ชนิดด้วยกันนั่นก็คือลิกไนต์ซับบิทูมินัสบิทูมินัสและแอนทราไซต์ ไอ้เจ้าลิกไนต์เนี่ยนะจัดได้ว่าเป็นถ่านหินที่มีคุณภาพต่ำที่สุดเลยเพราะว่าลิกไนต์นั้นมันมีกำมะถันสูงและเมื่อถูกเผาจะก่อให้เกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์มากกว่าถ่านหินชนิดอื่นแต่ว่ามันเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่มีมากในประเทศจึงถูกนำมาใช้เป็นเชื้อเพลิงในอุตสาหกรรมต่างๆที่ใช้หม้อน้ำร้อนในกระบวนการผลิตอย่างเช่นการผลิตไฟฟ้าและเหตุที่ถ่านหินสามารถติดไฟได้ก็เพราะว่ามีจำนวนคาร์บอนสูงกว่าหินชนิดอื่นๆเมื่อนำมาเผาก็จะให้ความร้อนมาก
ทำไมห้องนี้มันเป็นชั้นๆฉี่ๆอะครับ
คือเนื่องจากว่าพวกเราเองเนี่ยโอกาสที่จะลงไปในบ่อเหมืองจริงๆเนี่ยไม่มี เราก็เลยทำให้เห็นว่าในบ่อเหมืองเนี่ยถ้าคนลงไปแล้วเนี่ยก็จะเห็นเป็นชั้นต่างๆอย่างชั้นสีแดงที่เราเห็นเนี่ยนะครับเราเรียกทางศัพท์ธรณีวิทยาเป็นเลดเบสหรือเรียกดินแดง
อ
อ๋อ
นะครับ
ืม
ส่วนที่เห็นเป็นริ้วดำๆเนี่ยคือชั้นถ่าน
อืมอืม
ส่วนที่เห็นเป็นสีเทาๆเนี่ย เราเรียกว่าดินเชน ก็คือดินตะกอนท้องน้ำเป็นดินตะกอนอันนี้ให้ดูนิดนึงใกล้ๆเลยลองจับได้
อ๋อ นี่คือของจริง
มันเป็น ถ่านของจริงนะครับ
ที่ขุดมาดำๆนี้เลย
ใช่ลิกไนท์ป่ะฮะ
ใช่ลิกไนท์ครับลิกไนท์ที่นี่เรามีแต่ลิกไนท์ นะครับ
ประโยชน์ของมันคือผลิตกระแสไฟฟ้าได้ฮะนอกจากผลิตกระแสไฟฟ้าแล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
เป็นไฟฟ้าครับ สำหรับลิกไนท์เนี่ยการผลิตกระแสไฟฟ้านี่ถือว่าเป็นเป็นเป็นต้นทุนที่ที่ที่ดีที่สุดแล้ว นะครับเมื่อกี้เราดูทางเรื่องของถ่านหินเสร็จเรียบร้อยแล้วคราวนี้เราจะไปดูกระบวนการว่าเอาถ่านหินเข้าโรงไฟฟ้ายังไงนะครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ก่อนอื่นเราไปรู้จักประเภทของการทำเหมืองถ่านหินกันก่อนดีกว่านะครับ
เชิญนี่ครับ
การทำเหมืองถ่านหินมีอยู่ด้วยกันสองแบบนะครับคือเหมืองเปิดหรือว่าเหมืองผิวดินกับเหมืองใต้ดินหรือว่าเหมืองอุโมงค์ เหมืองเปิดหรือว่าเหมืองผิวดินอย่างที่แม่เมาะเนี่ยนะครับก็เป็นการขุดแล้วก็ขนเปลือกดินจำนวนหนึ่งออกไปทีละชั้นทีละชั้นแล้วก็มีการทำงานอยู่บนผิวดินก่อนที่จะขุดแร่ออกมาใช้งานส่วนเหมืองใต้ดินหรือว่าเหมืองอุโมงค์อันนี้เป็นเหมืองที่มีการขุดเจาะผลิตแร่โดยผ่านเข้าออกทั้งปล่องและอุโมงค์ที่สร้างจากผิวดินเข้าไปยังใต้ดิน
ตรงนี้เป็นเป็นแบบจำลองของเหมืองเปิดนะครับ ที่เราคุยกันว่าเอาเอาเอาถ่านขึ้นมายังไง ก็คือเราก็จะลอกดินแดงๆเนี่ยออกไปก่อน แล้วไปทิ้งที่ฝั่งตรงข้ามที่ที่ทิ้งดินนะครับ จากนั้นเราก็จะ ขุดถ่านเนี่ยใส่รถบรรทุก <coughs> ขนาด แปดสิบห้า ตัน นะครับ วิ่งไปลงในที่โรง crusher
เครื่องโม่ถ่าน
เครื่องโม่ถ่านก็จะโม่ไปให้เล็กลงเล็กลง
เหมือน
จนถึงที่ลานกองถ่าน ได้ถ่านนี่ไปที่ลานกองถ่านนะครับ แล้วก็จะส่งเข้าโรงไฟฟ้าต่อไป
อื
นะครับ
ม
ตรงนี้คือโมเดลจำลองของโรงไฟฟ้า
โอ้สุดยอด
โอ้
นะครับ
พี่กิติกิจอธิบายการทำงานของโรงไฟฟ้าผ่านโมเดลจำลองตัวนี้ว่า หลังจากที่ได้ถ่านหินมาก็จะนำถ่านเข้าเครื่องย่อยถ่านของโรงไฟฟ้า จากนั้นก็ส่งไปตามสายพานแล้วไปพักไว้ที่ฉางเก็บถ่าน จากนั้นก็ติดเตาด้วยน้ำมันก่อน พอน้ำมันติดก็ฉีดผงถ่านเข้าไป พอผงถ่านติดก็เกิดความร้อน ความร้อนก็จะแผ่ไปที่ท่อน้ำ น้ำในท่อก็จะแผ่เป็นไอวิ่งมา แล้วย้อนกลับไปเพื่อเป็น superheat ไปหมุนกังหัน ซึ่งกังหันก็จะผูกติดอยู่กับเครื่องกำเนิดไฟฟ้า แล้วก็จะผลิตไฟออกมา ก็คล้ายๆกับการผลิตไฟฟ้าที่เขื่อนภูมิพลไงล่ะครับ เพียงแต่ว่าที่แม่เมาะเนี่ยเราใช้พลังไอน้ำหมุนกังหันเพื่อให้ไปปั่นไดนาโม แต่ของที่เขื่อนภูมิพลนั้นใช้พลังงานของน้ำซึ่งตกมาจากที่สูง ทีนี้การใช้ถ่านมันก็จะมีสองส่วนที่เป็นของเสียนะครับ ซึ่งก็เรียกกันว่าขี้เถ้าเบากับขี้เถ้าหนัก ขี้เถ้าหนักนั้นจะตกลงก้นเตา ส่วนขี้เถ้าเบาก็จะถูกส่งไปที่เครื่องดักจับระบบไฟฟ้าสถิต ไอ้เจ้าเครื่องดักจับฝุ่นระบบไฟฟ้าสถิตเนี่ยก็จะทำการยิงประจุไฟฟ้าขั้วหนึ่งใส่ในฝุ่นละอองของลิกไนท์ที่ผ่านเข้ามาในระบบ แล้วก็สร้างสนามแม่เหล็กขั้วตรงข้ามเอาไว้ที่ทางออก เพื่อดักจับแล้วก็ดูดเอาฝุ่นละอองนั้นเอาไว้ ทีนี้เมื่อขี้เถ้าถูกกำจัดไปหมดแล้ว ก็เหลือแต่ก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แหละครับ ที่จะถูกส่งผ่านไปยังเครื่องดักจับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์เพื่อสกัดกั้นก๊าซที่อาจจะก่อให้เกิดอันตราย ไม่ให้ออกไปสู่ชั้นบรรยากาศภายนอก ส่วนที่เหลือเป็นแก๊สร้อนที่มีส่วนผสมของก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ผสมอยู่ด้วยนี้ ก็ยังจะโดนดักจับที่หอดักจับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์อีก ซึ่งวิธีการดักจับนั้นก็คือ เอาน้ำหินปูนสเปรย์ลงมา จับก๊าซร้อนที่วิ่งสวนขึ้นไปน้ำหินปูนที่จับก๊าซซัลเฟอร์นี้นะครับ เขาจะเอาไปทำยิปซัมจับได้ถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ทีเดียว แล้วส่วนที่เหลือก็จะออกไปที่ปล่อง
เดี๋ยวเราจะไปดูของจริงกันนะครับ
อ๋อ
แต่ก่อนจะไปดูของจริงเนี่ยมาดูสถานีโทรทัศน์อากาศ
แต่ก่อนที่เราจะไปดูของจริงเนี่ย พี่กิติกิจพามาดูโมเดลสถานีตรวจสภาพอากาศ ที่มีไว้สำหรับดูแลเรื่องคุณภาพอากาศรอบๆเหมืองแม่เมาะ ซึ่งมีทั้งหมด สิบสอง สถานี ตั้งอยู่ตามหมู่บ้าน เป็นการวัดค่าซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่ออกจากโรงไฟฟ้า เพื่อไม่ให้เกินไปจากที่กรมควบคุมมลพิษเขากำหนดไว้นะครับ มากที่สุดนั่นก็คือ ศูนย์จุดสาม ส่วนในล้านส่วนเลย ได้ทำความเข้าใจกับตัวโมเดลไปแล้ว คราวนี้ก็จะไปเห็นของจริงกันสักที ที่แรกที่พี่กิติกิจพาทั้งสามไปดูก็คือบริเวณเหมือง แต่แหมน่าเสียดายแหละครับ ที่ทั้งตั้มเอ๋ยแล้วก็เกตไม่ได้รับอนุญาตให้ลงไปในบ่อเหมือง เพราะว่ามันอันตรายนะครับ
ขุดมากี่ปีแล้วครับ ตรงบริเวณนี้ครับ
ตอนนี้ขุดมาบริเวณนี้นี่ขุดมาได้ประมาณ สองปี
โอ
อุ้ยสอง้ปีวันหนึ่งนี่ขุดได้เยอะปะคะ
วันหนึ่งเนี่ยจริงๆแล้วถ้าเราเราขุดได้ตามปริมาณที่เราส่งเข้าโรงไฟฟ้าเนี่ยคือประมาณ สี่หมื่น ตันนะครับ
แล้วดินดินที่ขุดขุดมาทั้งหมดเนี่ยครับ เอาไปไว้ไหนอะครับ
ดินที่ขุดมาทั้งหมดเนี่ยเอาไว้ข้างหน้าที่เราเห็นข้างหน้านู่นนะครับ
นึกว่าเขาเอาไปไว้ที่ไหน เอามากองเป็นภูเขาไว้นี่เอง
This land is mine. God gave this land to me. This brave and ancient land.
ของที่เราเห็นพวกนี้นะครับ
ไม่มี
ในอนาคตมันก็จะหมดไป
อืม
นะครับถ้าถ้าเราไม่ไม่ประหยัดพลังงานในอนาคตเนี่ยนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับเรื่องการใช้ไฟเนี่ย ไอ้ถ่านหินพวกนี้ ซึ่งจะเหลืออีกประมาณสี่สิบปีเนี่ยมันก็จะหมดเร็วขึ้น
เพราะฉะนั้นเราก็ต้องประหยัดไฟก่อนจะไม่มีไฟให้ประหยัดนะครับ แล้วช่วงหน้าเราจะไปดูขั้นตอนในการผลิตกระแสไฟฟ้าโดยถ่านหินในโรงผลิตไฟฟ้าแม่เมาะกัน
ช่างคิด ช่างสังเกต
โอ้ เห็นโมเดลมันเล็กจี๊ดเดียวของจริงเนี่ยแหงนมองว่าคอตั้งเลยนะเนี่ย เอาละครับทีนี้ตรงนี้แหละเราจะได้เห็นของจริงๆกันแล้วว่าเครื่องอะไรมันทำงานกันยังไงแล้วอยู่ตรงไหนโดยคุณวินัยผู้ช่วยวิศวกรโรงไฟฟ้าจะรับช่วงต่อจากคุณกิติกิจพาเด็กๆไปเดินดูรอบๆโรงไฟฟ้ากัน
ห้องควบคุมเนี่ยก็คือจะเป็นห้องที่ ควบคุมการทำงานของอุปกรณ์ต่างๆในโรงไฟฟ้าทุกอย่างเขาจะ ต่อสัญญาณอุปกรณ์ทุกตัวเนี่ยมามาไว้ห้องควบคุมที่นี่
ออกจากห้องควบคุมพี่วินัยก็พาตั้มเอ๋ยเก็ตขึ้นไปชั้นบนเพื่อไปดูเครื่องกำจัดฝุ่นเครื่องกำจัดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์แล้วก็ระบบสายพานลำเลียงที่ลำเลียงถ่านหินไปสู่โรงโม่หรือที่เรียกกันว่า Crusher House แล้วไอ้ตรงโน้นที่มีพลาสติกสีฟ้าคลุมอยู่นั่นแหละก็คือกองถ่านหิน
พี่ครับอันนี้มันเหมือนในโมเดลเลยอะครับที่เป็นเสาเสาขึ้นมา
อย่างนี้ ใช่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  อันนี้เขาเรียกว่า stack นะปล่องอ่าปล่องที่ปล่อยอ่าปล่อย
stack อ๋
ควันอ่าปล่อยไอ้ไอ้พวกไอ้น้ำพวกนี้ออกไป
อ๋อแล้วควันอย่างนี้ไม่เป็นอันตรายเหรอครับ
ไอ้ที่เราเห็นตรงนี้ ที่เป็นควันสีขาวๆนะอันนั้นไม่ใช่ควันนั่นคือไอ้น้ำ
ไอน้ำ
อ่าไอ้น้ำอ่าในระในระบบคูลิ่ง นี่มาดู ตัวเครื่องดักฝุ่นนี่ตรงนี้ฝุ่นเนี่ย ตัวใหญ่สี่เหลี่ยมทั้งหมดเนี่ย
ฝุ่นเบา
ดักฝุ่นเรียบร้อยแล้วอ่ะเขาก็ต่ออ่ะต่อดักต่อท่อไปไปเข้า เอฟ จี ดี เนี่ยอาคารที่มีไซโลลักษณะของ ทรงกระบอกสีฟ้าอ่อนๆเห็นไหม
อ๋อครับ
อ่าตรงนั้นแหละ ในส่วนของ เอฟ จี ดี
เจ้าตัวนี้แหละครับที่เป็นตัวดักจับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ด้วยน้ำหินปูน หลังจากเดินชมโรงงานผลิตกระแสไฟฟ้าของเหมืองแม่เมาะจนทั่วแล้วตั้มเอ๋ยเก็ตก็เลยลาพี่วินัยกลับกันสักที
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณ
โอเคไม่เป็นไรขอบคุณมากขอบคุณมาก
วันนี้ตั้มเอ๋ยเก็ตก็ได้พาเราไปรู้จักหน้าค่าตาของถ่านหินลิกไนท์ซึ่งประโยชน์ของมันก็คือเอาไปเป็นเชื้อเพลิงให้ความร้อนในการต้มน้ำให้เดือดเพื่อนำไอน้ำที่ได้จากการเผาไหม้ไปหมุนกังหันที่ติดกับเครื่องกำเนิดไฟฟ้าเพื่อไปผลิตกระแสไฟฟ้านำจ่ายไฟฟ้าไปสู่การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่าการไฟฟ้านครหลวงนะครับส่วนมลภาวะที่เกิดจากการเผาไหม้ของถ่านหินก็คือฝุ่นละอองกับก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์นั้นทางโรงไฟฟ้าเขามีวิธีการจัดการครับคือฝุ่นละอองเขาก็ใช้เครื่องดักจับฝุ่นระบบไฟฟ้าสถิตส่วนก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ก็ใช้น้ำหินปูนดักจับเอาไว้ก่อนที่มันจะลอยขึ้นไปตามปล่องออกสู่ชั้นบรรยากาศครับเรดวิทติดกองไทย การที่ตั้มเอ๋ยเก็ตถลายลงมาก็จะทำให้เกิดแรงเสียดทานระหว่างพื้นหญ้าและพื้นยางรองนั่งเช่นเดียวกับการไถกระดานที่ดอนหอยแครงแหละครับ และนอกจากนี้ยังมีพลังงานศักย์พลังงานจลน์อีกด้วย แต่การเล่นแบบนี้ต้องระวังและให้ผู้ปกครองช่วยดูแลด้วยนะครับ